ดูท่ามันดิ <laughs> ไอ้เหี้ยบรรพบุรุษกูไอ้สัตว์ พิศมัยเริ่มต้นการผจญภัยการวิวัฒนาการสู่โฮโมเซเปียนของพิศมัย นี่คือทีมเราเลย เฮ้ยรถถังมายังไงวะ เราเป็นลิงมี step เราเป็นลิงที่พัฒนาการมากกว่าคนอื่น อุ้ยกระสุนเราหมดแล้วทำไงอะ เฮ้ยยังมีปืนพกอยู่ โอ้ โอ้ยลิงโดนยิง ลิงโดนยิง <laughs> ลิงมีสเต็ป โอ้ยลิงอ่ะไอ้เหี้ยโฮโมเซเปียนสูญพันธุ์บรรพบุรุษ
ลิงมีสเต็ป
โอ้โหแล้วไม่มีทางไหนที่ ปืนใหญ่ <laughs> ในสมัยที่เรายังไม่มีสมองแต่เรามีพละกำลังไงล่ะนี่คือสมัยที่เราทำสงครามกันก่อนที่เราจะพัฒนาการเป็นมนุษย์เนี่ย บึ้ม อะไรวะ เห็นไหมวะ อูอาเฮ้ยเราอยากขี่รถถังมาก โอ้ย headshot ไอ้เหี้ยลิง headshot reload อ่ะอ๋อมันต้องโอ้โหหยุดวิ่ง reload เลยดีกว่าเฮ้ย headshot อีกแล้วกูนี่แหละสัตว์ในพลลิง นี่ไง มีอีกมีอีกตัวนั้น ไอ้ ชัยชนะของพิศมัยไอ้สัตว์เอ้า มีอันนี้คือคนใช่ไหมอันนี้คือคนมีเราสองคนไอ้เชี่ยที่เหลือเป็นเอฟไอ้เชี่ยมันเหงาวะไม่มีคนเล่นเลยเซิร์ฟเวอร์ลิสก็โอ้โหไม่มีใครเล่นเลยไอ้สัตว์แต่ว่าต้องไปพาเพื่อนมาเล่นละ สิงคโปร์อะ change server region ไปสิงคโปร์ player online ทั้งเกมหนึ่งคน หนึ่งคนนี่คือกูหรือเปล่าเนี่ย player online ทั้งเกมเนี่ย โอ้ตายหาละ ลูกนะ ดูไรโอ้ยเชี่ยมา customize ได้เยอะมันทำเกมดีอะเนี่ยเกมดีมันไม่คนเล่นเลยวะ เชิญชวนดีกว่าต้องไปเชิญชวน